ไปก่อนไปก่อนแต่ก่อน
ไป ลุย
ไอ้เหี้ยจะถึงบ้านเขาไม่เลยชนกันก่อน
ขี่ใกล้
ไอ้รถเต้มันเร็วกว่าวะไอ้ ก็ปากกูต้องแรงกว่าดิวะกูเครื่องดีเซลด้วย นี่เทอร์โบเอฟมาหน้าเลยลูก
คว่ำไปเรียบร้อยคว่ำ
แรงเกินอย่าใกล้กันเกินนะอย่าใกล้กันเกินนะ
ๆเดี๋ยวนะพูดอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
ไฟเฟิร์สอมอย่าเข้ามา
แตก
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วที่เดิมขึ้นอีกแล้ว
ขึ้นเหมือนเดิม
แล้วที่เดิม
ขอมีอีกว่ามีระเบิดว่า RPG ยิงประตูหน่อย
วัดอยู่กันเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ผมเกิดฝั่งนู้นผมไม่มีของ
ทำไมเสียงจากข้างหลังวะ
มันอ้อมใส่ชุดลายพรางมาเลย
อ้อมทิศเอ็นมันอ้อมทิศเอ็น
กอซิลล่าล่วง
ใกล้ๆ
ชั้นสองรูปสองรูปสองเต้
ผมไม่เห็นผมไม่เห็นกูเหยียบระเบิด
อีกหน่อยนึง
เกมเราเร็วเกินเหี้ย
เอาเพราะงั้น
ฮะ
นั่นก็ถอยไหมหรือไงเขาก็ไม่เอาแล้วเขาไม่สู้แล้วนี่
ไปพวกเราถอย
ถอย
เอาของกลับ ได้
แต่นี่จบก็เต็มตัวนะเพราะว่าไอ้ประกาศอย่างเงี้ยจบเต็มตัวแล้ว
แล้วพี่เอากล่องขึ้นรถไปขึ้นเลย
ไม่รู้ว่าแต่กล่องผมมาอยู่บ้าน
ใช่
ใครหยิบลงวะเฮ้ยแต่พี่ตั้งใจพี่หยิบขึ้นนะเต้
ไอ้เหี้ยกูหลับเลย พี่แมงว่าไงไอ ธุรกิจที่พี่ไปทำไว้อะเป็นไงบ้าง
เฮ้ย ตายสอง
ยังไม่เสร็จ
ทำไมเขาเข้าเซิร์ฟเร็วก่อนจังไว้กูเข้าเด้งออกเด้งออกอยู่
อัลฟาจ้ะ
กระสุนหมดอะลงไปไล่จะไปถ่าย
แล้วทิศเอ็นทิศเอ็น โว้ยเอ้ย
ตายสเปอร์แมน
เฮ้ยทิศเอ็นผม ทิศเอ็นที่ผมได้
เสร็จล่วง
ทิศอีบ้านทิศอีบ้านข้างรถ
ยิงแล้วยิงแล้ว
ใส่กางเกงหน่อยนะ
ผมอยู่ทิศเอสของบ้านนะ
เขาวิ่งอยู่ไอเนี่ย
ว้าว
E ไอที่ S
S E
อ๋อเห็นแล้ว
ใช่ตรงแจ๊บเลยอ่ะ
ใครนอนอยู่ใครนอนอยู่ใครนอนอยู่ใส่เสื้อ
เฮ้ย
ทิศแม่นอน
ตาย
ไหนแจ้งแจ้ง
เต็มตัวเลย
มีตวงนะแจ๊บ
โอ้หนุ่มระวังไอ้ทางแล้วหนุ่มเลย
ตายตายตาย
ไปโดดใส่หัวมัน
ชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออก
หนุ่มแม่งโดนสอย
มีตัว
อุ้ยแปะแปะใส่กู
โอ้ยเหี้ยธนูระเบิดดังโคตรลั่นเลยอะ
เอ้าไอ้ที่เขาไม่ตายโอ้
ตายโอ้โห
อุ้ย
เต้ stream ให้ดูบ้างดิ
ตาย <laughs> ตัวเดิมเลย
โอ้ยเหี้ยยิงอย่างเยอะ
เนี่ย
ทิศตรงเหม่งมีตัวหนึ่งอ่ะมันยิงผมมันจะแต่มัน
ใช่ใช่ใช่อันนี้ผมอาจจะยิงเขาไม่โดนเพราะว่าผม
เชี่ยวิ่งอยู่ตรงผมสองตัว
เอ๊ะตาย
แล้วหัวใครแตก
พี่ผม
พานหลบก่อน
โอ้
เฮ้ยพี่
โอ้โหกำลังโหลด
ไม่มีราคาหักเลย
อ๋อมีคน
CY CY อะไรวะ CYP ตาย
มีคนปาแก๊สมาหาผมอ่ะใครปาวะ
หลังกระแตน
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
นี่หลังแตนนี่
เห็นอยู่มันหลบไปแล้ว ดี
ตัวเดิมเลย ไม่โดนไม่โดน
วิ่งอย่างไกลเลยนี่ว่าเห็นแล้วเฮ้ยวิ่งเร็วจังวะ
ตายตายเฮ้ยมาเชเต้วิ่งอยู่ทิศอีวะ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละมาเชเต้ที่บอกตัวแหละ
อ้าวตุย <laughs> ทำไมชื่อไม่ขึ้นน่ะ สลบไปเฉยป่ะซ้ำ
ต้องซ้ำเต้ต้องซ้
ป่าที่ผมไปสิงอยู่เมื่อกี้
นั่นแหละแต่มองอยู่
เฮ้ยนี่ไงแม่งรอผมแล้ว
โอ้ยเฮียลูกหมดลูกหมดไอ้แจ๊บไปไหนวะแจ๊บตายเหรอ
ไม่ผมวิ่งมาเกียร์บาเลตพี่
พอตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
พี่ลูกหมด
อย่างช้าเลยว่ะ
หาเต้นะมันจะเต้ไปหาเต้
ลูกหมดเฉยๆหรอก
ที่อีของเต้เลยที่อีของเต้น่าจะ20 เมตร30 เมตรได้ประมาณอุ้ย40 เมตร50 เมตรได้เว้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มาเชนเต้โอเค
โอ้ย
อ้าว
เฮ้ยอย่าให้มันได้ธนูไปนะ
แม่งเอ้ยยืนนานก็ไม่ได้
เป้ามึงเนี่ย
โอ้โหแม่นจังวะหัว
มันนอนอยู่มันนอนอยู่
ไม่แม่นอยู่ในพุ่ม
ตายหนึ่ง
ตายสเปิร์มแมน
พี่ลูกหมด
ตัว
ลูกหมด
นี่ไงนี่
search หน่อย search หน่อยผมไม่เห็น
search อยู่ search อยู่เฮ้ยวิ่งอยู่นู่นเต้ สวยสวย เสิร์ชเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ฟ้า
ยืนฉีดด้วยกันเนี่ยแหละ
มันลั่นมานัดเดียวนี้ตายคู่ได้เลยนะเต้
ทีเอสทีเอสเห็นนะ
เดี๋ยว
ทีเอส ผมเป๋
เติมร่วงไม่เห็นกูได้ไงวะ
มันวิ่งมาจากเอียแหละทางบ้านใน ที่เราไปทุบมาเมื่อวาน
เกือบไม่รอด
ไอ้เหี้ยพี่ลืมไปว่า M16 ผมไม่ได้ออโต้
ใช่ใช่ยิง3 เม็ด
มันพี่ไปเผลอกดแช่เสียจังหวะเลย
เรียบร้อย TK แบดด็อกตายเม็ดเดียว
สเต็งแบบเต็มที่อ่ะ
ใช่ใช่เอามาเล่นแบบบู๊เลย อ้วนมาเลย
ตายใช่ไหม
บาด็อก
ยังเป๋
ไอ้แจ๊บข้างหน้ามีตัวนะพี่หาปืนเล่นไม่ได้
ผมกำลังเช็คลูกอยู่ว่ากระสุนผมเหลือเยอะแค่ไหน
กระบอกนี้ลูกหมด
โดนจน
อุ้ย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 เฮ้ยลูกหมด
เห็นผมพอดีเลย
ตาย
โอ้ โห40 มิลไปก่อน
กระสุนหมดกระสุนหมด
พี่ค้าง
ค้างนี่หมายเลยคนเล็งปุ๊บแม่งหายเลย
ไอ้หนุ่มมันมาแล้วไอ้หนุ่ม
ใช่
พี่แจ๊บระหว่างพี่กับผมมาเชเต้ พุ่มเขียวอ่อน
เต็มเลย เออ
เจอแต่ศพว่ะ
ไอ้หนุ่มข้างหน้ามีตัวไหนหนุ่มขวามือ
พี่มองศพของพวก RPG ว่ะ มากันบานเลยว่ะ
ตายสเปอร์แมน
ผมสาหัสจัด
ผมเจอทนายแล้วผมเจอทนายแล้ว
ใครอยู่
นี่แหละ
ฆ่าดิ
ใครไม่เตะ
วายที่ศพวายอะไรอ่ะ
ตาย
ตายสองตายสอง โอ้ยมันมี3ตัว
RPG ตาย
เอ้าพี่หนุ่มขอโทษไม่พี่ระเบิดผมโดนหัวพี่
เอาละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอง เมื่อกี้มันตายไป2หลังบ้านอ่ะเหลือตัวนึง
จัดไปหย่อนระเบิดไงเล่าเนี่ยหย่อนระเบิดหลังบ้านนะ ปาไม่ถึง อย่าเพิ่งวิ่งไปตรงหลังกำแพงนะผมหย่อนระเบิดอยู่
โอ้กูโดนระเบิดเต็มหน้า
พูดไปแมป
จานแจ๊บทางทิศ
เฮ้ยข้างบ้านมาอีกแล้วเฮ้ยไปอ่ะพี่หนุ่มข้างหลัง
ใครจุดระเบิดอ่ะ
ผมเองเรียบร้อย เดียทีคู่
ลูกหมด
ผมได้สเปอร์แมนตัวเดียวอีกตัวหนึ่งแม่งอยู่ๆก็
บลิงก์บลิง
ตาย
ซ่อมหน่อย
ซ่อมแล้วไม่ต้องไป
อ๋อ
ซ่อมไป
เรียบร้อย TK 77มีตัวมาเติมแล้วอ่ะ
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันวาร์ปเหรอ
ใช่มันวาร์ป
ตาย
สวย มีมาเติม
พี่กำลังวิ่งไปเติมอีก2พี่
ที่ตาย มี2ตัว3ตัวเต้หน้าเต้อะ
ตาย
ตาย
สเปอร์แมนบ่ได้ดอกเอาระเบิดมาปานะ โดดลงหลังคาบ้านตัวหนึ่ง
เต้มีอีกตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งเต้หน้าพี่เลย
ใช่
แปะซีโฟแล้วเนี่ยบ้านผมเนี่ยมึงไปวางบ้านอื่นได้มั้ยเนี่ยไอ้สัส
ดอมินิก
บ้านหนุ่มแตกเหรอ
ป่ะพี่แปะที่ผมเก็บนี้เหรอ ไอ้สัส
โอ้ยเมื่อกี้กูยืนค้ำไม่จันหนวดเขี้ยวเลย
ป่ะไอ้ท็อตกองไฟป่ะตัวนึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ขยันเอาระเบิดมาปาหลังกูจังวะฮะ
โอ้ยในจิตต้องดูคลิปช่องพี่เลยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ยืนค้ำมันจันหนวดเขี้ยว
เปอร์แมนร่วง
ตาย
ไอ้เหี้ยผมเหนื่อยพี่แมงหลัง
เดี๋ยว
ตาย
สวย
ไหนวะได้ยิน
ตายหนึ่ง
สวย
โอ้ขึ้น
มีตัวมาพี่
ไอ้เหี้ยเป้ากลางจอไม่ต้องใครเอาใช้กันกระจอกเว้น
ตาย
อ้าวโอเค
อุ้ย RPG ล่วงเต็มเลยวะไม่เก็บแล้วกันนะ
เออไม่เอาเลย
กลางกันดีกว่า
วาร์ป ตายอีกหนึ่ง
เฮ้ย
RPG เต็มเลยอะเต็มเป่าแบบเต็มพื้นแบบลูกกระสุนยังเสียบหัวอยู่เลย
นั่นก็ยิงยัดใส่หน้าไปเลยตุ้ม
เฮ้ยใครไอ เอาพี่แจ๊บด้วยพี่แจ๊บ
อะไร
ไอ้หนุ่มยิงพี่ดิหนุ่ม พี่ไม่ไหวแล้วอาการไม่ดี โอ้ลูกหมด
ไอ้สัตว์แก๊กไอ้เหี้ย
เช็คแม็กกันดีๆเด้อ
ตายเพียบเลยวะ
โอ้ยลูกหมดไอ้นี่ก็ลูกหมด
โอ้โหลูกหมด
ตาย
เหลือ28 นัด
ใครแม่งขยันปาระเบิดใส่กูอีกแล้ว
ตาย
ได้ไหม
ชื่ออะไรไม่รู้ ชื่อโคลัมเบียอะไรก็ไม่รู้
ตรงชื่อพี่นะมีตัวนึงเลย
ตาย
โอ้ยไอ้ลูกหมดทุกกระบอกเลย
เออยิงกันหมดปอกอ่ะ
ห้าเขาหยิบมา5 อันนะพี่เออไม่มีสนุกอันเลย
อ้าวไปเอาปืนใหม่ซะ
ไอ้
ส่งกระบอก
ไอ้
เฮ้ยเหมือนจะมีตัวแถวนี้แล้วว่ะ
ตายอัลฟา
สวย
สวยครับ
เนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ลูกเหลือ28 นัด
เอากระสุนหมด
พี่แจ๊บหน้าพี่แจ๊บโอ้พี่แจ๊บในป่า2 ตัว
เฮ้ยพอผมขอ
เล่นในป่าดิ
โอ้โหแล้วต้นแม่ง
เอ้า
สองตัวนะ2 ตัวนะ
ปืนไม่มีแล้วปืนหมดแล้ว
โอ้ยแหลกจังเว้ย
ระวังไปดิโดมินิก
ทริกเตอร์เปล่า
โดมินิกน่าจะแรททุยไปดูตรงนี้
พี่ต้อง
อร่อยนะของดีนะของดีนะ
เอฮาแล้วก็ทุยอะไรวะแล้วคล้ายๆเล่นตาซอยปะไม่น่าใช่ไม่น่าเล่นเลย
อะไรครับเนี่ย
เออนี่ว่าพี่แจ๊บกูวะ
เออใช่ชิดตอนจริง
ตาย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 หนึ่งตายหนึ่ง
มันจะตายแต่ผมแล้วเมื่อกี้
ใครยิงกูมาวะเฮ้ยอย่ายิงพวกเราอย่ายิงกู
อยู่กับเต้แท้ๆใครกูมา
ไม่ชื่อหลุดเปล่า ชื่อหลุด
ตบด้วยพันท้าย
มีชื่อหลุดนะ
เฮ้ยพี่บอกพันท้ายปืนตบไปโดมินิกร่วงเลย
พันท้ายซุกี้เหรอคือซุกี้ป่ะ
มีคลิปเปล่ามีคลิปหรือเปล่า
มีครับมีครับมีหมดนะครับผมว่า
เอ้าไอ้เหี้ยฝั่งซ้าย
อุ้ยโอ้โหเฮ้ย บาเลตอยู่เขาอีสูงแบบนู่นอะเกือบบ้านเอเจอะ
เออนั่นแหละไอ้ตัวนั่นแหละ
อยู่วิ่งอยู่นั่นน่ะ
ฮิลเลอร์อยู่บนหลังคาเช็คให้อยู่
เจอแล้ว
โอ้ยค้าง
มาแล้วนะมานะมานะน็อกระวังมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยมีตัวยิงมามีตัวยิงมา
สไนตายแล้วสไนตายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้เหี้ยตัวเอ็มวันเกิดตรงนี้อุ้ย
ตอนไหน
ขออย่าแตกขออย่าแตก
ตอนไหนนอนข้างทางนอนข้างทาง
อุ้ยเรียบร้อยฝั่งนู้นมีตัวไอ้หนุ่ม
ฉีดยา
ไม่ทันแล้วพี่ ตายจะคุยไม่ได้
เฮ้ยเขาให้กดซื้อปืนด้วยนะเว้ย
ไม่
เอา
ให้กดซื้อปืนยิงกันอ่ะ
ให้ AK มาเลยวะ
ให้แป๊บเออว่ะ
AK มันยัดแม็กอะ
เดี๋ยวมาเติม
เฮ้
เฮ้ยพี่เติม เฮ้ยพี่เติมตัวเปล่าเนี่ยไม่มีปืนนะเนี่ย
เอาปืนใหม่ไหมนะพี่จะยิงให้
โอ้ยมีสองตัวเนี่ยฝั่งนู้นน่ะไอ้บัสทำอะไรอยู่อ่ะ โอเคโอเคโอเค
โอ้ยเกิดนานจังวะกว่าจะโหลด
ยิงข้อเท้ามันไปแล้ว
แสดงว่ามันก็ต้องกระเพกกันสินะใช่ไหม
ไม่ไอเต้รูปนี่คืออะไรอ่ะ คือเอาปืนยิงใส่
เป๋าอ่ะใส่ได้นะ
ถือธนู
ก็ดูคลิปได้ครับ
เมื่อไหร่จะหมดเวลาวะ
ตรงผมเรียบเลยสัตว์
ฮะ
เรียบร้อย
มาขึ้นมีกลับมาแล้วขึ้นมีกลับมาแล้ว
อะไร
โคตรแหลกเลยอ่ะ
โอ้ยเอ้ยลูกหมด
ใครเมื่อกี้ใครยิง
เฮ้ยไอ้เหี้ยข้างบ้านนี่หว่า มันมองอยู่ ตรงร่องนะตรงร่องข้างรถอ่ะ
ตายแล้วเหรอ
ตายหมดแล้วทางเนี้ย
โอเคโอเค
มีสไนทิศเอ็นไกล
กูรอดแล้วมาไอ้เหี้ย
โอ้ยฝั่งนู้นเคาะมา เดี๋ยวเพิ่งยิงกูเลยให้กูวิ่งหางจูดตูดก่อนโอ้ยยิงคม ยิงลมคมกิฟ
มีตัวนึง
อุ้ย
โอ้ยแหลกจังวะ
อุ้ยเหี้ยยิงโดนกูด้วย
ของมันเริ่มเยอะแล้ว
โอ้ยยิงโดนพี่ด้วยหนุ่มของจริงว่ะ
ตกบันไดตกบันได ตกบันได
ๆสเปอร์แมนล่วง
สวย
ระวังนะว่าเมงมันยิงเสยขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่เยอะเยอะเยอะ
ตายอีกหนึ่งใครเขายิงอะไรมาใส่ผมวะที่บ้านอ่ะ
มีเครื่องบิน
ตายแล้วสเปอร์แมน
เต้ได้ยินเสียงปืนป่ะโคตรรำคาญเลย
ล่วงอีกหนึ่ง
มีตัวเมื่อกี้เหรอ
เออ
เปิดเลยผมจะวิ่งขึ้นไป
ไม่ไอตัวข้างบนอะไม่มีแต่ที่มันยิงมาจากป่าไง
แมนล่วง
อ่ะตายแล้วพี่หลังกำแพง
ข้ามถนนไปหลังกำแพงตัว
ยังมีตัวนึง
ตายตายตาย
ตายตาย
อัลฟาล่วง
นี่มึงบินไปเติมน้ำมันหรือยังไงวะเนี่ย
ไม่รู้
ซ่อม
เอาไปซ่อมเฮีย
ไอ้เข็บตาย
ตรงไหนในบ้านเหรอ
มันมีกระเป๋า มีกระเป๋าเลยหลังบ้าน ใช่ มีกระเป๋าเฮียตายว่ะเข้าหัวเลย
ตายพี่ตัว
จะลุกเข้าบ้านเลย
ไม่มี
เอ้า
มีแต่ระเบิด
เรียบร้อยเครื่องบินล่วงนะ
เออดีรำคาญ
มันโจโล่มันโจโล่
เออดีแล้ว
ตายตัวมีอีก
ตาย
น่ารำคาญไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูตายอะเต้มีตัวนึง
ตายแล้วตายแล้ว
สวยสวยสวย
ส่วนบาเลตไปไหนหมดวะ
ได้ยินเสียงบาเลตละ
บ้านผมก็มี กูอาร์มระเบิดแหละ
เรียบร้อย
เข้าทางนี้มึงตายห่าอะไรสัตว์พี่เหม่งบ้านพี่ก็ไม่เห็นเป็นไร
เขาไม่ได้เป็นไรอ่ะ
เอาเหรอ
อุ้ยโอ้โหบาเลตแม่งเกือบ10แม็ก
ไม่ตาย
BYP นัดเดียวจอด
ทำอะไรอ่ะไป EP อะไรทำไม
เอ้า
ตาพี่หก
<laughs> ยิงตูด
มันนอนเหรอวะผมไม่เห็น
มันนอนอยู่ มันนอนอยู่
ถ้ามันไม่ยิงผมวะผมยืนหัวโดดเลย
มันเป็นโฟกัสจุดอื่นไง
เอาโอ้ไปเลยเหรอ เอาสโคปไม่รอดตายตัวเดิมเลยเว้ย